สวัสดีครับ Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน ภูมิใจเสนอเรื่องราวของลัคนาและราศีมิถุน ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า มารับชมในแง่มุมต่างๆกันเลยนะครับ มาดูเรื่องแรกในมุมการงานกันก่อน การงานสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงเวลานี้ก็คือ ชาวมิถุนเนี่ยชาวคุณคู่ฉลาดเป็นกรด รู้ทันอนาคตของความต้องการของคน อื่นๆนะครับ คนส่วนรวมในสังคมเนี่ยว่าเขาต้องการอะไร ยังขาดอะไรอยู่นะครับ คุณสามารถ ต่อยอดอะไรได้บ้าง โดยใช้เทคโนโลยีหรือโลกไซเบอร์ โลกโซเชียลที่คุณมีอยู่เนี่ยในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเหล่านี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ โดยประหยัดค่าใช้จ่ายให้มากที่สุดอีกด้วยนะครับ นี่คือความเก่งของชาวราศีมิถุนนั่นเองนะครับ แถมเปลืองเงินน้อยสุดอีกด้วยนั่นเอง ที่คุณทำได้ดีก็เพราะว่าคุณเข้าใจชัดเจนนะครับ ในรายละเอียดในปลีกย่อยในกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเป็นอย่างดีนะครับ ว่าเขาเดือดร้อนเรื่องอะไร หรืออยากได้อะไรมาตอบสนองความต้องการของเขานั่นเองนะครับ คุณก็รีบจัดไป ให้ให้เข้าที่เข้าทางนะครับ ไม่ชักช้านั่นเองนะครับ อีกทั้งนะครับ คุณมีการทำวิจัย หรือมีข้อมูลอยู่ในมือเนี่ยทำให้คุณเข้าถึงคนเหล่านี้ได้ดี เรียกได้ว่าคล้ายๆกับว่าเป็นขงเบ้งที่วางหมากตอบสนองความคาดหวังได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ในมุมการเงินเนี่ย ชาวราศีมิถุนเนี่ยใช้เงินสดไปเยอะเพื่ออะไรเพื่อความสำเร็จนะครับ อย่างที่คุณต้องการนั่นเองนะครับ คุณไม่เสียดายและคุณรู้สึกว่ามันคุ้มมันทำให้นะครับ เป็นแบบเงินต่อเงินนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเข้าถึงความต้องการของกลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้เป็นอย่างดีตลอดเวลาที่ต้องการอีกด้วย เพื่ออะไรเพื่อจัดแจงตอบสนองคนเหล่านี้ให้ทันแบบทันท่วงที ให้เหนือกว่าคู่แข่งและให้ทันต่อคู่แข่งอีกด้วย ในมุมความรักนะครับ มุมหัวใจสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงนี้นะครับ หากคนโสดเนี่ยชาวมิถุนมีใครหมายปรองในใจแล้วแล้วก็นะครับ ชาวคนคู่เนี่ยจะเข้าไปคุกคีในคนที่ต้องการที่หมายปรองด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะเข้าไปศึกษา สำรวจนิสัยใจคอต่างๆ ด้วยกลเม็ดของเขาเองนะครับ ของชาวมิถุนเองนั่นเองนะครับ ด้วยปัญญาอันล้ำลึกของเขาของชาวมิถุนเนี่ยเพื่อที่จะ ให้แน่ใจได้ได้เป็นอย่างดีนะครับว่า เพื่อดูว่าตัวตนที่แท้จริงของคนที่คุณสนใจอยู่เนี่ย คนที่จะเอามาเป็นแฟนเนี่ยมีความดีงามอย่างไรที่มันเป็นที่ต้องการของคุณ เข้ากับคุณ ได้ขนาดไหนนะครับเข้าถึงความคิดความอ่านไปกับคุณได้เป็นอย่างดีหรือเปล่าทำนองนี้นะครับ ปัญญาในการวางแผนปัญญาในการศึกษาเนี่ยของชาวมิถุนเนี่ยถือว่ามีมากมายนะครับระดับถึง สองร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่ามีความเชี่ยวชาญมากๆเรื่องของการวางแผนแบบแยบยลแยบยลถึงใจทีเดียว ส่วนชาวมิถุนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ เขากับเธอเขากับคุณเนี่ย ถือว่าได้ศึกษานิสัยใจคอกันมาเป็นอย่างดีแล้วนั่นเองนะครับและเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับเข้าใจถึงวัฒนธรรมการคาดหวังต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับ รวมถึงนะครับเข้าอกเข้าใจในทุกแง่มุมของผู้หลักผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนั่นเองมุมตัวเลขโชคสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงเวลานี้ดาวเด่นก็ได้แก่เลขหกเลขหนึ่งและเลขสามนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวราศี มิถุนนะครับในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า นะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ